สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับเรามา พบกันที่ไร่ทรัพย์สมสุขนะครับ โคกหนองนาโมเดลนะครับ เกษตรพอเพียงแบบสมสาร ตึกบายเจียนะครับ พาน้องส้มนะครับมา ทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ มาตัดแต่ง ใบกล้วยด้วยนะครับ แล้วก็ มาดูปลาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะ ว่ายังมีเหลืออยู่บ้างหรือเปล่านะครับ หลังจากน้ำท่วม ตอนที่พายุ โนอึลนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นอีกก็ได้ท่วมอีกเป็น3 ครั้งนะครับ คือ น้ำ จะมาจากด้านโน้นนะครับ เป็นน้ำป่าที่ลงมาจากเทือกเขา แล้วก็เป็น ตรงนี้จะเป็นแบบ คือทางน้ำนะครับ หลังคันตรงนี้นะครับ จะท่วมหมดเลยนะครับ แล้วก็ จะพัด น้ำจะพัดผ่าน <laughs> บ่อตรงนี้นะครับ บ่อตรงนี้ผมเคยเลี้ยงปลาไว้นะครับ ประมาณ 7,000 ตัวนะครับ เดี๋ยวลองไปดูว่า ปลายังเหลืออยู่บ้างหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมได้ ซื้ออาหารนะครับ มาลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะพาไป ให้ด้วยกันครับ แล้วก็ไปดูว่ายังมีปลาเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ ในบ่อนะครับ นี่นะครับบ่อนี้นะครับ น้ำจะพัด นะครับ ผ่านบ่อนี้นะครับ ลงไปด้านนู้นเลยนะครับ ก็ ท่วม จากหลังคันระดับหัวเข่านะครับ นี่เลยครับขออนุญาตตั้งกล้อง นะครับ เดี๋ยวผมจะให้อาหารปลาดูนะครับ ว่า จะมีปลาเหลืออยู่บ้าง ไหมครับ นี่ครับ เป็นปลานิลนะครับ ปลาทับทิมนะครับ ที่ผมได้ปล่อยลงไปคือ 7,000 ตัวรวมทั้งปลา หมอด้วยนะครับ ปลาหมอแปลงเพศนะครับ ปลาหมอไม่น่าจะอยู่นะครับ แต่ก็ยังเหลือบ้างครับ แต่ก็คงไม่เยอะนะครับ แต่ก็อาจจะเป็นพวกปลาธรรมชาติปลาอะไรนะครับ ที่ เข้ามาอยู่ด้วยนะครับ คงจะออกไปนะครับแต่ว่า ออกไปไม่หมดอาจจะกระจายอยู่ตามร่องน้ำในสวนแถวนี้เลยครับ ก็มีไปบ้างน่าจะมีไปบ้าง นะครับ นี่นะครับใบ กล้วยที่ผมได้ตัดแต่งแล้วก็ เอาลงไว้นะครับให้เน่าเปื่อยเพื่อที่จะ ให้ปลาได้กินนะครับ เดี๋ยวไป ดู ด้านโน้นดูว่า ผมก็เห็นหลายจุดนะครับปลาที่คงกระจายนะครับกระจายอยู่ รอบพื้นที่นานะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ท่วมหมดเลยนะครับเพราะว่าปีนี้พายุเข้า ช่วงท้ายปี น้ำก็เลยมาเยอะเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับด้านนี้ก็จะเป็นร่องน้ำนะครับคือร่องคันล้อมนะครับที่เราได้ขุด นี่ครับ ด้านนี้ก็มีนะครับ จะกระจายอยู่ตาม ร่องน้ำ ในนาของเรานะครับ ก็ด้านนู้นก็จะเป็น นาข้าวนะครับผมไว้ประมาณ1 ไร่นะครับ1 ไร่ แล้วก็คันล้อมก็ส่วนมากก็จะปลูกกล้วยกับ มะพร้าวน้ำหอมนะครับ กล้วยก็จะ เป็นกล้วยน้ำว้านะครับที่ ผมได้ปลูกนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นแหล่งอาหารที่ ดีมากเลยนะครับ แหล่งอาหาร นี่ครับพาน้องส้ม มาเกรดมาไถนิดหน่อยนะครับ <laughs> รกมากนะครับเพราะว่า ผมเองก็ไม่ค่อยได้อยู่สวนนะครับกล้วยก็ ออกเครือนะครับเกือบทุกต้นเลยนะครับ นี่นะครับข้าวก็ใกล้จะ สุกแล้วนะครับนี่ ก็ อาจจะ รกหน่อยนะครับ นี่นะครับมาดูในนาข้าว นะครับมีปลาบ้างหรือเปล่านะครับ อันนี้ในนาข้าวนะครับ ให้อาหารดูนะครับ นี่ครับพอได้อยู่นะครับ ออกรวงก็ดีอยู่นะครับนี่ ได้ 6-7 กระสอบก็โอเคแล้วครับ เดี๋ยวไปชมด้านนู้นอีก ก็เป็นศูนย์รวมนะครับ คลังอาหารที่เราได้ สร้างไว้นะครับ ก็คือนะครับ งานที่ เราทำก็เป็นงานไม่แน่นอนหรอกครับถ้าพูดจริงๆแล้ว อย่างที่ผมก็ งาน ขุดโคกหนองนานะครับ เป็นงานที่อาจจะไม่มั่นคงเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่า คือไม่แน่นอนนะครับแต่ ในส่วนที่แน่นอนคือตรงนี้นะครับ สิ่งที่รองรับเรานะครับ แน่นอนที่สุดนะครับที่เราได้มา ทำในสิ่งตรงนี้นะครับ งานที่ทำทุกวันคืองานที่ไม่แน่นอนนะครับ งานที่ ขุดโคกหนองนานะครับ อาจจะ ช่วงที่บูมก็อาจจะ พอมีงานทำนะครับ มาดูตรงนี้ อาจจะมีงานทำพอได้ทำ แต่ว่าสิ่งที่แน่นอนที่สุดนะครับ สิ่งที่มั่นคงที่สุดก็นี่เลยครับ เป็นคลังอาหารนะครับ ถึงว่าเราไม่มีงานทำหรือ ยังไงนะครับแต่เราก็มีกินนะครับ ในจุดตรงนี้นะครับ มีทั้งข้าวมีทั้งปลานะครับ มีทั้งผลไม้รากไม้นะครับ อย่างน้อยเราก็ได้เก็บ กินเก็บ ขายได้นะครับถึงจะ ไม่ได้มากนะครับแต่ก็ยังมีกินนะครับยังมีให้เราบริโภคนะครับ ปัจจัยสำคัญนะครับคือ อาหารการกินนะครับ นี่นะครับยังเหลืออยู่ครับ กล้วยออกเครือเกือบทุกต้นนะครับ นี่นะครับใบกล้วยก็ เยอะ <laughs> เพราะว่าไม่ได้ตัดแต่งยังไม่ได้ตัดแต่งเลย ไม่มีเวลาเลยครับว่าจะ วันนี้จะลงมือทำสักหน่อยนะครับ นี่นะครับมะละกอ ส้มตำนะครับ พื้นที่7 ไร่ครับที่ได้ลงมือทำนะครับก็แบ่ง สัดส่วนเป็น3ล็อก3อย่างนะครับเป็นโคกเป็นหนองเป็นนานะครับก็ รวมกันนะครับ อย่างละนิดอย่างละหน่อยพอให้เราได้ มีกิน ให้เราได้มีกินได้ บริโภคนะครับได้ตลอดนะครับไม่ต้องรอ รายปีนะครับหรือรายเดือนนะครับ ทำแบบนี้เราได้กินทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักนะครับ ก็ส่วนมากก็จะปลอดสารพิษนะครับไม่มี เรื่อง ค่าหญ้าค่าอะไรนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับก็เป็น ฐานที่ มั่นคงนะครับฐาน คลังอาหารที่มั่นคงนะครับ ถึงเราจะตกงานนะครับเราจะตกงานหรือ ไม่มีงานทำแต่เรายังมีกินในจุดตรงนี้นะครับ ครับผมขอขอบคุณนะครับ สำหรับ FC ที่ติดตามชม ผลงานของเราขอขอบคุณสวัสดีครับ